รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอนี่คือรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับพบกับ เรื่องที่ไม่คาดฝัน พบกับ เรื่องที่ตกตะลึง พบกับเรื่องที่งงเหลือเกินว่าทำไม ถึงเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรากับผม กอล์ฟ เบญจพล หล่อป่ะ คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าจะพูดถึงช่างเสริมสวยเนี่ยนะฮะเชื่อเลยว่าหลายๆคนนะครับต้องนึกถึงช่างเสริมสวยที่ทำให้กับประชาชนคนไทยมนุษย์มนาทั่วๆไปแต่บางคนก็นึกถึงช่างเสริมสวยที่ทำให้กับสัตว์เลี้ยงนั่นเองใช่ไหมครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะฮะที่มักจะไปเข้าสู่ร้านเสริมสวยนี่ก็ได้แก่สุนัข แมว นกก็มีบ้างนะ บางร้านผมเห็นเต่าก็ได้ขัดหัวเต่าให้มันเยิ้มก็ยังพอมีอยู่ แต่ว่าช่างเสริมสวยที่เราพามาให้ชมวันนี้ฮะผมบอกเลยว่า ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน ทำเพื่ออะไร และทำไปทำไม ผมเองยังงงเลยครับ ไปชมเลยดีกว่าฮะนี่คือช่างเสริมสวย วัว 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 เสริมสวยวัวว่ะไงวะเนี่ยงงเอาไปชมเลยฮะกับช่วงมีเรื่องมาเล่า วัว
และผู้ชายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับ ที่เป็นช่างเสริมสวยวัว หรือที่ในวงการฟาร์มวัวเขาจะรู้จักพี่แกในชื่อแอดยันฮีครับแม่แค่ชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ยเห็นหน้าพี่แกแมนๆแบบเนี้ยแกเป็นช่างเสริมสวยวัวมืออาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวเล็กวัวใหญ่วัวแรกเกิดหรือวัวแก่ก็ผ่านมือพี่แกมาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปถามพี่แกดีกว่านะครับ ว่าจริง ๆ แล้วอาชีพเสริมสวยวัวที่ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันแน่
อาชีพเสริมสวยวัวเนี่ยก็จะเริ่มจากลูกวัวเลยครับถ้าวัวตัวไหนที่มีลักษณะถูกต้องตามสายพันธุ์ของเขาเราก็จะเริ่มแต่งตัวเขาตั้งแต่ตอนอายุ2เดือน2เดือนนี่คือการทำลายเขาเอาเขาวัว ออกถ้าวัวเพศผู้เราก็จะขุดเขาเขาคือทำลายเขาเนี่ยให้หน้าตาเขาเหมือนเป็นตัวผู้เป็นผู้ชายอะครับถ้าเป็นวัวเพศเมียเราก็จะเอาเขาเขาออกให้ลักษณะเป็นผู้หญิงเป็นเพศเมียสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าการเสริมสวยวัวนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง จะเหมือนเสริมสวยของคนเราไหมทำผมแต่งหน้าหรือเปล่า ไม่รอช้าไปติดตามกันต่อเลยครับ
การเข้ากระบวนการก็คือการเสริมสวยก็คืออย่างแรกก็คือเพื่อเข้างานประกวดอันนี้จะเป็นการแต่งเพื่อเสริมสวยอย่างวัวตัวนี้ได้รับรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนในเพศเมียนะฮะในรุ่น intermediate แต่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งแบบว่าดูแลสุขภาพส่วนใหญ่ แม่พันธุ์ที่ก่อนตั้งท้องหรือหลังคลอดจะแต่งกีบไว้ก่อนถ้าเขากีบยาวช่วงระยะเวลาเขาอุ้มท้องเนี่ยเขาจะเจ็บลุกยากเดินยากการไปรักษาเขาตอนนั้นอ่ะมันจะยุ่งยากเพราะว่าผลผลิตที่อยู่ในท้องเขาเนี่ยบางตัวมีมูลค่าก็หลักแสนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนการรักษาอีกประเภทหนึ่งก็คือการรักษาตอนที่เขาเจ็บป่วยแล้วถึงจะรักษา นะฮะก็คือเจ็บกีบกีบฉีกอะไรแบบนี้ครับ
การเสริมสวยวัวของแกไม่ได้ทำเป็นเพียงทำให้วัวสวยขึ้น และดูดีขึ้นเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นการดูแลสุขภาพของวัวไปในตัวอีกด้วยนะครับ
ก่อนลงมือแต่งจริงนะฮะ เราก็จะ ทำความสะอาดเบื้องต้นนะฮะโดยเอา ขี้ดินหรือขี้เขาที่ติดอยู่ตามซอกกีบออกนะครับเพื่อลดฝุ่นและเราก็จะเห็น จุดเสียของเขาได้ง่ายขึ้นต่อไปก็จะถึงขั้นตอนลงมือแต่ง กีบนะฮะโดยเราจะใช้เครื่องมือช่างมาประยุกต์ใช้ ในการแต่ง ก่อนอื่นต้องเสริมใส่อุปกรณ์ป้องกันฝุ่นนะฮะ ทีนี้เราก็จะเปิดเครื่อง เพื่อให้วัวเขาได้รับเสียงนะฮะ ได้รู้ได้คุ้นเคยกับเสียงก่อนบางทีเขาจะตกใจฮะ แต่ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรฮะ เรามาเริ่มเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นเสร็จ ขั้นตอนการแต่งกีบคือทุกอย่างต้องเสมอและเท่ากันวัวตัวนี้เนี่ยมีลักษณะกีบที่ดีฮะ คือกีบทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากัน นะครับวัวบางตัว บางกีบเนี่ยจะใหญ่เล็ก ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการทำลายเขาวัวหรือที่เรียกกันภาษาชาววัวคือการขุดเขาทีนี้วัวตัวนี้เป็นเพศวัวตัวผู้การขุดเขาเราก็จะทำให้หน้าเป็นเพศผู้เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน การทำแบบนี้ไม่ใช่แค่เอาเขาออกเพื่อเสริมหล่อเสริมสวยอย่างเดียวนะฮะเพื่อเป็นประโยชน์ในวันข้างหน้าถ้าวัวเพศผู้เนี่ยถ้าเขามีเขา มันก็จะเป็นอันตรายกับวัวด้วยกัน และที่สำคัญก็คืออันตรายกับเจ้าของวัว ช่วงวัวตัวเมียเขาเป็นสัตว์ นะฮะวัวบางตัววัวตัวผู้เขาจะหวงโดยที่แม้กระทั่งเจ้าของก็เข้าใกล้ไม่ได้อะ ก็อาจจะทำร้ายเราถึงตายได้ถ้าเขามีเขาครับ แต่ถ้าไม่มีเขาเนี่ยก็แค่เราจุกเฉยๆ เป็นอันว่าเสร็จการเสริมสวยอาชีพนี้อย่างที่บอกก็คือเป็นอาชีพที่คนส่วนใหญ่ไม่คิดว่าจะมีอาชีพนี้อยู่จริงๆแล้วอาชีพนี้ครับ มีมานานแล้วแต่หาคนที่ทำอาชีพนี้จะหายากในประเทศไทยเราเนี่ยสามารถนับคนตัวบุคคลได้เลยว่ามีกี่คนซึ่งการเสริมสวยวัวเนี่ยผมไม่อยากให้เกษตรกรมองว่าแค่เป็นการเสริมสวยจริงๆแล้วมันเป็นการดูแลสุขภาพให้เขาดีด้วยงานที่เราทำทุกๆอย่างเนี่ยเรารักที่จะทำงานทุกอย่างที่เราทำก็จะดีถ้าเราจะทำด้วยความตั้งใจ
อุตะไอยักษ์ชาชา ตกใจไหมอะดูสิเขาทำกันขนาดนี้โอ้โหคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเนาะผมจะบอกให้นะครับไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามถ้าหากว่าเราใส่ใจนะแล้วก็เพิ่มเติมนะความรู้นะครับรับรองว่าความชำนาญนั้นจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับนำพามาซึ่งเงินทองความสุขแล้วก็ชื่อเสียงนั่นเองนะครับเอาละฮะพักกันสักครู่ดีกว่าช่วงหน้านะครับผมยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเพียบเลยครับเดี๋ยวกลับมากับ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ และบอกเลยนะครับว่าคุณชาญชัยเนี่ยนะฮะเขาได้นำสิ่งนี้นะครับบินตรงมาจากอังกฤษเลยนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นสระว่ายน้ำออร์แกนิกที่เดียวในประเทศไทยนะครับ